เดินไปไหวมานิดนึงครับบัตรมา รับบัตรมาแล้วรอข้างหน้านี่เลยครับ คนที่เดินไม่ไหวนะครับ ถ้าเดินไม่ไหวก็รับบัตรแล้วก็รออยู่หน้าประตู เดินได้เลยนะฮะเดินได้เลยเดินตรงเลย
ไปยายตรงไป
ตรงไปเลยครับโค้งไปเลยอ้อม เป็นแถวเลยนะครับอย่าแตกแถวนะครับ อยู่ข้างในนะครับอย่าแตกแถวนะครับเข้ามาข้างนอกนี่เขาไม่จ่ายแล้วนะ
แกนไม่ใจ ขอบคุณค่ะ
ยายไหวไหม
ขณะนี้เวลาเที่ยงกว่าแล้วนะครับท่านใดที่มี โรคประจำตัวต้อง
ตักลูกตักเขาถ่ายรูปหนูตักเลยลูกตักเลย
แล้วก็ไปเอาให้พ่อ
เดี๋ยวขอพี่เขาก่อนสองกล่อง
ไปให้พ่อด้วยนะ
ยังไงทีมงานกินหน่อยเด้อ
ได้มาร่วมกันทำบุญ มอบสิ่งของต่างๆข้าวสารอาหารแห้ง ให้กับประชาชนชาวจังหวัดบุรีรัมย์ เนื่องในพิธีอันเป็นมงคล มหามงคลนะครับเป็นวัฒนธรรมที่พวกเราทุกคนภาคภูมิใจ วัฒนธรรมทิ้งกระจาด ให้กับ ผู้ยากจน เป็นการทำบุญอุทิศส่วนกุศลให้กับสัมภเวสี การ จัดกิจกรรมครั้งนี้ก็มีผลดีต่อพ่อแม่พี่น้องชาวจังหวัดบุรีรัมย์โดยเฉพาะเศรษฐกิจ ช่วงนี้นะครับ จะสังเกตว่าประชาชน มากันหลากหลาย มาตั้งแต่สุรินทร์ก็มาโคราชก็มานะอำเภอต่างๆก็มาเพื่อมารับสิ่งของนะครับเพราะทุกคนก็มีปัญหาเดือดร้อนกันหมด มาถึงก็มีการจับจ่ายใช้สอยทำให้เศรษฐกิจบุรีรัมย์ก็
ครับ
กระเตื้องขึ้น
ครับ
ปีนี้คาดว่ามา น่าจะมากกว่าปีที่แล้ว
ครับมีข้าวสารอาหารแห้งเยอะไหมครับท่าน
มีข้าวสารอาหารแห้งประมาณ 5,000 ชุด
โอ้ครับ
ชุดหนึ่งก็ประมาณเกือบ300 บาท ก็มีข้าวสารมีน้ำปลา
อืม
มีปลากระป๋องมีมาม่า
ครับ
ครับ ก็ยังอื่นๆอีก
เออ